พ่อเสือเนาะ
ไปเลยแล่นเล่นไส้เลยลูก
พี่เป้สามนะคะ
ลูกอีเสือเนาะ
พี่เป้สามก่อนนะพี่เป้
วันนี้น้องบัวบานมา
โอ้ย
จุ๊ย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 
มาเยี่ยมน้องดาวครับ
เล่นซ่าเองตัว
เอาเลยขับรถบึ้นๆเลย
เอา
เหมือนกาแฟที่มาดำออกก็มี
กาแฟแบ่งให้ตาหนอม
เฮ้ยใส่เกือบบ่ลูก
ใส่นอกอยู่ใส่เป็น
อืม
ไปแล้วอันตัวนี้แบ่งไว้นะ
อ๋อตัวนี้เข้าไป พูดไปหากัน
อีหยัง
ปีใหม่ก็อุ้มบุญกันพ่อกันเขาที่จังสีละ
อ๋อ
อย่าจับหลงนะ
หนูจับพี่ลงก็ได้นะลูก
มาทักทายกัน
หลงกัดนะ
บักเสือน้อย
นักเลงเลย
เน
น่ะ
เออ
อะหู
เออ
บักเสือน้อยอีก
ซื้อได้บักเสือหน่อยหันงวกเลย
หาเลยว่ะ
เออเสือตัวนี้แล้วมันสิพันบัดนี้พันของปลาดุ ตัวแทนบักเสือ นั่นไปไปลุงไป
เออ อ่ะ
ไป
นั่งหนากระแจงพ่อมึงเดี๋ยวเขาจับขึ้นนั่งเอง
มานั่งนั่ง เดี๋ยวลุงสิพาไปเที่ยวป่า
ไปไปเที่ยวปลาน้ำน้ำเลิศเด้ออาลาขึ้นมึงนี้
เออนั่งเลย
นั่งลง
เออ
อืม
โอ้ยยานยาน
โอ้มาคืนยานยาน
เอานั่งนี่แม่ลูกนั่งนี่แม่
อืมได้กินน้องโอ๊ต
โอ้
เออ
น่ะเอาขึ้นหนากระแจงไป
บักเสือหน่อย
บ่ไป
เลยเด้อนนโอ๊ต
ไป
ยาน
น่ะ
นี่ไปมา
ไปบ่น่ะ
ยันเนี่ย
ไปแล้วลุงไปแล้ว
ไปเที่ยวไปไปหาบัว
มา
ไปบ่เอาขึ้นรถ
คือใครมาลักไปได้หมดไม่มีร้อง
ไปบ่ไป ไปเล่นใต้เลยสัตว์
เออ
เจ้า
ไปไป
เออ
ต้องจับไอ้ใส่
ขับรถบึ้นๆเด้อ
จี พี เอสไปเด้อ
เออขับรถบึ้นๆไป
เอาจีพีเอสไปบ่
เจ้าใส่ จี พี เอส ไปเลย
ติด จี พี เอส กับลูกไว้โอ้มากคัก
จับไปได้ปานนี้
ไปใส่
เจ็ดเสือ
ไป
ไป
ไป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 
ไป
ไป
ไป ไปใส่ลูก
โอ้
โอ้
โอ้ยของตาเจ้าของ
บักจ้อย
ถึกใจ
อืมเอาละยองละ
ถึกใจ
อืม
ถึกใจหลาย นี่ดี
ยองละ
อืม เอา เอาบัวบานจับ
ครับ
ต่ำ
เออถึกใจเขา เอ
ลู
อ
ก ตาเสาเลยบ่
แต่ยกไม้ยกไม้มานี่ปลา
เดี๋ยวคอยไปอาบน้ำ
ปลากิ่งให้ไหม
เออเออ เออ
เอากิ่งเออ
จงเอ็นข้อขึ้นเลยวะเออเออ
พอแล้วพอแล้ว
เกือบกับบ่ใส่
นี่เขากิ่งนะสิ
เออ
เกือบอยู่ทั้งรถบ่
แนมปัด
เกือบทั้งรถ
ตั้ม
ตึม <laughs> มากมาก
ถึกใจถึกใจ ถึกใจ
ถึกใจคัก
เอามาไหม อะไรยืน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 ขึ้น ยืนขึ้นสิล่ะ
ลุกขึ้น
ตั้ม
ตึม อู้ เอาไปเล่นน้ำไอ้ดาวไป ไป
ไปอีหลีแล้วน่ะนะ โอ้ไปอีหลีเลย
สร้างอุ่นแล้วมือเหย้า
สร้างอูดไปอันนั้นแล้วเอาหยา
ครับ เอาเอาเอาซ่องยังไง
แต่ว่าอันนั้นกับแม่นอันนั้นเด้อวังวังวังของลุงศักดิ์อื่นน่ะแม่นแม่น
ขาดมั้ง
แม่นลุงหยังก็ลุงสวัสดิ์
เอาเอาเล่นยังลูก
ของเฮานี่แม่นน้องเฮา
เป็นอียังนั่น
เออ
เล่นกล้วยนะครับเล่นกล้วยแล้ว
ของปีใหม่แม่นน้องชายเฮาน้องชายเฮามัน
ไปกินกล้วย
กินกล้วย
มือยาว น้องคนสูง
อันสุกก็มีอยู่พูนทั้ง
นี่น่ะกล้วยแม่
แย่งพุ่นไหมลูก
เอาบ่แม่เอาให้
อืม
เอาตัวพุ่นเอาตัวพุ่นเอาตัวพุ่นพุ่นไปเอาตัวพุ่น
เอามาแน่ยาย
มากินกล้วย
กินกล้วย
ที่สั่งนี่
นะ เอาเอาให้เป็นหวีเลย
อืมลูกสร้างเนาะ
โน่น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 
เอาย่ายให้เป็นหวีเลยนี่อ่ะอ่ะ
นี่
อืม
เอาย่ายให้เป็นหวีเลยครับก่อนใส่
ขอบคุณครับก่อนครับก่อน
ครับเอ๊ะก่อนเอ๊ะ
โอ้ยพูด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 
เอ๊ะกัน
ไอ้ดาวครับแล้ว
เอาเลยมักลูกใด เอา
เอาเอาเอาอู้
อึ อึ
<laughs>
กินแบบไม่ปอกเปลือก
อ๋อมนุษย์มาหน้าเอ้ยเนาะ
อืมเออม่วนม่วน
เอายุกทุนทุนทุนบอลหนึ่งสองสามโอ้ยุก
เออ อำแซ่บบ่ลูก โอ้ยผมแหมมันคือ
เออบอกจอยโซ่เอ้ย
ซี้ขึ้นจั่งซี้วะ
กินหลายเด้อป่ะแต่ว่าคันมื้อใดกินน้อยนี่สิรู้เลยว่าตัวเบาแต่คันมื้อใดกินจนท้องมันป่องแหมต้องได้ถ่ายมื้อละสามรอบจังซี้แหม
หางบ่อ้วน
เยะเยะ
แต่บ่อ้วนแหมเฮ็ดจั่งใดก็บ่อ้วน
เออเออกินกินกล้วยก็ไม่จับไม่จับ
ไม่จับมือสกปรกแม่จับให้
โอ้ย โอ้ยเถียงอีกเถียงอีกเครียดอีกเด้
บ่เอาต้องเอาบ่ไป เครียดๆปุ๊บทิ่มตัวเลยเด้หงายหลัง
เออ ไม่ไม่แหย่วอนอยากได้ลูกชายเลยครับ มีแต่ลูกสาวอะ <laughs> ส่วนทางนี้นะฮะไม่มีลูกสาวครับผม
เอาละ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 
เออ
อร่อยวะลูก
นี่อะไรนะมองนี่
คือคือบ่เอาต่อให้ได้ลูกชาย
โอ้มันก็สิได้ไม่ยิ่งอีกคือเก่าหั่นล่ะดึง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 
หาแม่ใหญ่วอน <laughs> เออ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 
อ่ะดึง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 บ่มักหนา
เออมักคัก
ไปอาบน้ำอยู่ห้องพ่อเสือเอา
บ่มักหนา เออลุยคักลุยแน่
แนมละแนมของกินละ
กินได้หังบ่อ้วนเนาะ
อืม
บ่ครับบ่อ้วน
พิสดาร
กล้วยมื้อเทื่อละสองหน่วยพุ่น
เออเออ
ยามเช้าสิตื่นมาเคาะประตูแล้วเอิ้นหายา
อืม
ยา
อืมเออหายายาโสกินกล้วยก่อน
มัม หาแนวกินไหม
อืม
บ่ได้อะตายตายเลยน่ะ
ว้า
ง่วงเลย
งงเลยวะ
ย่านบ่ลูก
โอ้ยโอ้ยแนมหนาเลยวะแนมหนาเลยวะ
ไปอีกบ่ สีหนามันเลยล่ะสีหนาบักดาวเลย
แนมหนา แนมหนาเลยวะ
บัวสีหนา
ก็พูด
เออ
บักดาวเลย
แนมหนาเลยวะ
ที่ตกใจแห้งเนาะ
อิหยังวะเอออิหยังวะ
เห็นบ่น่ะ บอกว่าอย่าไปตาย
เออ พุ่นพุ่นพุ่นเจ้าของทีเออเจ้าของที่เจ้าของทางเขา
เจ้าของที่เครียดว่าบัวบานหน่อยกินกล้วย
เออ เครียดให้
บ่ให้บ่ให้เขากินเนาะบ่เซ็นเจ้าที่เนาะ
ไอ้ดาวเครียดให้บักลาว่าบักลาเนี่ยไปกินกล้วยเขาโอ้ยแนมหนากันอยู่แนมคิดอยู่
อุ้ยบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย
บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย
อีหยังบ้าอีหยัง
บ้าเอ้ย
บ้าเอ้ยเหรอ
มีหอดบ้าเอ้ยบัดนี้ฮะ
เอาจกแล้วจกแล้ว
อ่า
เออนี่มักมักบ่ลูกอืมค่อยดาวน่ะค่อยดาวน่ะค่อยดาวเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังฮะเฮ็ดหยัง
บ่ยกดอกดาวสิหวานใส่อีก
เอ้ยจึ๊บเอ้ยจึ๊บเอาหนึ่งสองหนึ่งสองเอาหนึ่งสองอยู่อยู่แล้วบืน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 
อยู่บ้านบ่มีดินทรายแบบนี้เนาะ
บ่มีทรายอยู่บ้าน
โอ้เย็นเพิ่นเย็นเพิ่นเพิ่นมวนเพิ่นแล้ว
เย็นแล้วม่วนแล้วเด็กน้อยถึกทรายเนาะ
ไปนั่งเล่นแต่เรียนอยู่หน้าโรงช้างไหม
อันแม่งอันนี้นี่ซื้ออยู่มาจากโลตัสบ่พอสองนาทีดาวใส่ทะลัก
หมุนเลย สร้างอะ
ช้างอันเดียวกันกับลูกหรือเปล่าเว้ย
แม่นิ่มๆน่ะ
แม่เดียวกันกับลูกนั่นแหละ
เดี๋ยวของสื่อมาให้อยู่บ้านนอก
ไปใส่ครับไปใส่ อ่ะเดินหา
โอ้ปวดที่ดัง
หน้าเด่นแล้วฮะ
บ่เอาบ่เอา
เอา
แล้วจังได้เป็นคนจอยโซ่เป็นคน
เห็นขนม เห็นขนม
ขนม
เห็นขนม
อืม
มาแกะให้สิกินยังสุยางแท้มีแขวอยู่ติ
นี่
หือ
เพราะว่ากินบ่ได้ค่ากิน
เขย่าเขย่ามึง
คือบ่หล่นว่ะ
จะ ขึ้นบอลลน
อยู่บ้านก็เทลงเลยแต่คุบว่างไว้น้ำฝืนนั่งกิน
กินน้ำพื้นมากินสันละเด็กหน่อยเขาบ่กินดอกอันเฮาให้สะอาดนะ
เออ การเห็นปุ๊บมัมเทลงเลย
ยังลูก ป้าป้าบึ้งไอ้บัวป้าป้าป้าไอ้บัวสวนด่างเลยไหม
ไปไปไป ไปกันเด้อไปกันเด้อไปกันเด้อ มา
ไปกันเด้อไปกันเด้อไปไปไปกันเด้อมามามา
ไปกันเด้อพ่อถือปะ ไปต่อปะอยู่นี่แหละ
ไปกันเด้อไปกันเด้อ
ไปลูกลุงเลิศเลย
เออ
ไปกันเด้อ
เดี๋ยวกันมาไงวอนเด้อ
อ้าว
เอา
มา
มาไหมลูกมา โอ้ย เออ
โยนให้มันแตกสิโยนให้มันเฮียมันบ่เฮีย
เออ เออ
เฮ้ยยอด
เออดาว
เออดาวโยนขี้ดินใส่คนเลยดาวเอ้ย
เอิ้นเบิ้ง เอิ้นเบิ้งเอิ้นเบิ้งไอ้ดาว
ดาวเอ้ยโยนขี้ดินใส่คนเลยดาว
เอิ้นเบิ้งไอ้ดาว
เอาเร็ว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 
เอิ้นหายดาวแล้วไอ้ดาว
เกิดอะไรจังหน่อยกันเท่า อันเชีย
เอิ้นหายดาวแล้ว ไอ้ดาวครับไอ้ดาว
โป๊ะ
มาหยานคนทำได้เลย
จอยโชว์บักจอยโชว์บักจอยโชว์
<laughs> ไม่กลัวคนเลยครับ
จ้อยดีเนาะ
เป็นตาบ่มีเฮียมันโอ้ลูก
แต่ว่ากามขาแหมเป็นมันมันเป็นมันมันได้เลย
เป็นตาบ่มีเฮียมีแห้ง เวลาถอดผ้านะ
เออกามขาก็เป็นมันมัน
หิวหิวแล้ว
เดี๋ยวเอาแม่
ป้าป้าป้าพอพอพาไปหาไอ้บัวเร็วป้ามา
พ่อจับ ไม่จับ เออจับมือแม่
ไปครับเดี๋ยวพา ลูกชายไปหาพี่ชายก่อน เออมาคักดินทราย
มา
ไปไปบายแล้วไปบายแล้วไปบายแล้ว เออมากันนะ <laughs> เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ เดี๋ยวผมไปบอกผู้ใหญ่เรือนก่อนนะครับว่า
พ่อบ่เคยซื้อขนมมากินบ่เออมันมา
ให้ ปั๊มลูกชายนะ
ตกผู้ชายหนาพ่อตกคักแท้
รู้ว่าแบบไปเทขนมลงพื้นแล้วก็นั่งเก็บกินเอาเสร็จหน่อยไหมพ่อบ่เคยซื้อกินบ่เออ
<laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับ